สวัสดีครับ มนุษย์โลกทุกคนนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำ quest ต่อเนื่องนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของ quest ช่วยคุณลุงคนแคร์กลางวันพอนเดล่านะครับ เดี๋ยว เราไปทำ quest วันสุดท้ายพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับ buff ก่อนแล้วกัน จะได้ตีมอนแรงๆ รับ buff คำทำนายจากต่างโลกก่อน โอเค ไป โอเค อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเดินหาแป๊บ เดินหาตรงที่เคยฟาร์ม ผึ้งดีกว่า อ๋อนอโกเลม โอเค ตีโกเลม หินสีดำ โอเค Black Rock Golem โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกลับเมืองกัน วันนี้ก็น่าจะแจกเหรียญได้นั่นอีกเหรียญหนึ่งมั้ง วันสุดท้ายจะแจกกี่อันนะ แต่ครับเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมๆกันว่าเราจะได้อะไรบ้างสำหรับ quest วันสุดท้าย โอเค ส่งหินสีดำ โอเค เรียบร้อย หาได้3อัน มีให้กดต่อ เป็น quest ชมพู่เหรอ ชมพู่ หิน5อันที่เราสะสมมา มันทำเป็นพลุ อ๋อ จุดพลุ ประทับใจ quest เดี๋ยว เข้าไปดูนี่แป๊บ อ๋อ ของผมยังไม่ครบ เดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะได้ ครบทุกอัน เดี๋ยวกดก่อน ใน quest น่าใช่สัก3แถวตรงๆเนาะทุกคนเนาะ เราจะได้แบบ ได้ flare ฟรีไง เนี่ยได้ flare พวกนี้ฟรี เราคิดก่อนผมคิดก่อนว่าผมจะ สัก8แมวดีไหมเอา flare ฟรีสักนิด ผมไม่ชอบนะทุกคนผมเป็นสายแบบผู้เล่นแบบสายแฟชั่นอะ <laughs> ชอบ แต่งตัวละคร ส่วนใหญ่ผมมีแล้วหรอ จริงด้วยส่วนใหญ่ผมมีแล้ว มีอันดอกไม้ที่ยังไม่มี มีไก่ที่ยังไม่มี เค้กก็ยังไม่มี ธนู ก็น่ารักอยู่นะทุกคน เอาไปใส่ธีมมันเกิดไง เอาล่ะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest วันที่5นะครับ เป็น quest ที่ช่วยลุงคนแคระกลางเมืองพอนเทล่าทำ quest หาเค้กมาทำโพนะครับ ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ เงื้อ ยิ้มหวาน เงื้อ
You just like the bad girl, and me she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest. Let her go out with it, go up and down with it. You just like the bad girl, and me she's the best.